ผ่านพ้นไปแล้วนะครับกับการจองซื้อเครื่อง PS5 ในรอบที่ 19 เรียกว่ามีคนที่ได้เครื่องเกมรุ่นนี้ที่มากขึ้นไปอีกและถ้าคนจองไม่ได้ทางออนไลน์ที่นิ้วไม่ไวพอมันก็ยังพอมีช่องทางที่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยไปคุยตกลงกับการจองซื้อไว้กับทางร้านตัวแทนจำหน่ายต่างๆก็เริ่มมีให้เห็นกันแล้วนะครับและมันก็ดูเป็นทางเลือกที่ดีเลยทีเดียวสำหรับคนที่อยากจะได้สัมผัสกับการเล่นเกมบนเครื่อง PS5 แล้วในราคาที่สมเหตุสมผลส่วนคนที่รอคอยได้และก็ไม่รีบร้อนก็คงยิ้มมุมปากได้แล้วเพราะว่าเครื่อง PS5 มันคงจะล้นตลาดอีกไม่กี่เดือนนี้แต่ที่เครื่อง PS5 มันจะล้นตลาดในไทยนั้นมันไม่ใช่ว่าตัวเครื่องจะมีมากขึ้นนะครับมันก็ยังมีมาน้อยอยู่เช่นเดิมแต่คนที่ได้เป็นเจ้าของเครื่อง PS5 ต่างหากที่เริ่มมีมากขึ้นประกอบกับกำลังซื้อที่เริ่มลดน้อยลงแถมการที่มีเครื่อง PS4 อยู่นั้นมันก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่ามันไม่จำเป็นต้องมี PS5 ในปีนี้ก็ได้จึงส่งผลให้ความต้องการเครื่องเกมรุ่นนี้ก็ไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างเหมือนต้นปีมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะมันออกวางจำหน่ายมาจะครบ2ปีไปแล้วถ้าเป็นในวงการมือถือนะครับอีกไม่กี่เดือนนี้จะมีรุ่นใหม่ออกมาทดแทนกันแล้วนะครับและมันก็ได้ส่งผลให้สภาพตลาดของตัวเครื่อง PS5 ราคารีเซลต้องมีการปรับตัวลดลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับจนล่าสุดที่ทาง aconztv ได้ลงพื้นที่สำรวจตลาดเกมที่ใหญ่ที่สุดในไทยนั่นก็คือห้างเมกาพลาซ่าตัวเครื่องล็อตล่าสุดนั้นมันก็มีมาอย่างทันใจจริงๆนะครับกับชุดที่มาพร้อมกับตัวเกม Horizon แบบดิจิตอลที่วางตะงานกันอยู่หลายร้านเลยนะครับสนนราคาที่สอบถามมาก็ต้องแอบอมยิ้มนะครับเพราะมันแทบมีราคาขายเท่ากับราคารีเซลทางออนไลน์กันแล้วกับตัวราคาประมาณ 22,000 ถึง 23,000 บาทเรียกว่ามันคือราคารีเซลที่ถูกที่สุดในอันดับต้นๆของโลกก็ว่าได้แล้วนะครับขนาดใน eBay ยังขายตัวชุดพร้อมเกม Horizon ตั้ง 25,000 บาทนะครับแต่ก็ต้องเชื่อแล้วนะครับว่าราคารีเซลในไทยตอนนี้มันก็เริ่มจะกลับเข้าสู่สภาพใกล้ปกติแล้วและทาง aconztv ก็เชื่อนะครับว่าถ้าหากล็อตที่จะเปิดจองให้ซื้อในครั้งที่ 20 นี้ยังมีตัวเครื่องมาปล่อยกันถี่อยู่แบบนี้แถมถ้ายังมีการจองซื้อกับทางหน้าร้านตัวแทนได้อีกก็ต้องบอกว่าการซื้อเครื่องรีเซลนั้นแทบปิดประตูไปได้แล้วถึงบางคนจะบอกว่าการจองซื้อกับตัวแทนนั้นอาจจะต้องยอมโดนพ่วงซื้อพวกหูฟังหรือตัวเกมมาด้วยทั้งที่ราคาปกติในตัวเครื่องรุ่นใส่ดิสตัวเปล่าๆนั้นก็มีราคาอยู่ที่ 16,990 บาทก็จะมีราคาขายพ่วงที่เพิ่มขึ้นมาอยู่ในช่วง 20,000 ถึง 25,000 บาทแต่ถ้าลองคิดดูนะครับถ้าเอาของที่โดนพ่วงเหล่านั้นมาขายต่อมันก็ยังดูคุ้มค่ากว่าถึงจะยอมขายขาดทุนไปชิ้นละ500หรือ 1,000 บาทก็มีเหล่าเกมเมอร์ที่พร้อมที่จะมาซื้อต่อนะครับมันก็เลยดูเหมือนว่าซื้อเครื่อง PS5 ตัวรุ่นใส่ดิสมาอยู่ในราคาประมาณ 18,000 ถึง 18,500 บาท ก็ยังถูกกว่าซื้อเครื่องรีเซลที่ได้มาแต่ตัวเครื่องในราคา 22,000 บาท ใช่ไหมล่ะครับ แถมยังสบายใจกว่าแน่นอน เพราะเป็นตัวเครื่องใหม่จริงๆ ไม่ต้องมานั่งพะวงว่าเป็นเครื่องล็อตไหน เพราะตัวประกันนั้นก็เริ่มเดินวันที่ซื้อกันเลย กับระยะเวลา 1 ปี ถ้าลงทะเบียนเพิ่มอีก 3 เดือน ก็ได้ 1 ปี 3 เดือนเต็มๆ ดังนั้นตัวแนวโน้มของราคารีเซลก็จะลดลงมาอยู่ในราคาที่สมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่ามันก็โอเคแล้ว กับตัวราคารีเซล ก็ควรซื้อจากร้านที่ไว้ใจได้ มีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ ว่าเป็นเครื่องล็อตไหน ส่วนใครที่ไม่สนับสนุน ก็อีกไม่นานเกินรอ ก็คงได้ซื้อเครื่อง PS5 ได้ในราคาปกติ แต่อาจจะโดนพ่วงซื้อเกม God of War Ragnarok ด้วยก็ได้ แล้วถ้าหากถึงวันที่เดินซื้อเครื่อง PS5 ได้ในราคาปกติ เพื่อนๆจะเข้าซื้อเลยไหม หลายคนอาจจะบอกว่า PS4 ยังเล่นได้ดีอยู่เลย ไม่ซื้อแล้วก็เป็นได้ ใช่ไหมล่ะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ